สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะครัวเฟรชชี่ Food นะคะ เดี๋ยววันนี้จะ พาทุกคนมาทำแป้งพิซซ่านะคะ แล้วก็จะทำพิซซ่าแบบ homemade ขอตั้งชื่อว่าพิซซ่าตามมีตามเกิดนะคะ อุปกรณ์แบบว่า เอาเท่าที่เรามีนะคะ วันนี้อยากกินพิซซ่าเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ หรือแป้งตาว่าวนะคะ ประมาณ300 กรัมค่ะ แล้วก็จะมีผงฟูค่ะ เดี๋ยวผงฟูเดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะคะ ผงฟูใส่เข้าไป ประมาณ ช้อนชาครึ่ง นี่1ช้อนชา นี่สักครึ่งช้อนชา ช้อนชาครึ่งใส่เข้าไปประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชนี้2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็จะมีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายใส่ไป1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย ไม่ใช่สิ เฮ้ย1ช้อนชาค่ะ ขอโทษค่ะ น้ำตาลทราย1ช้อนชา ใส่เลย นี้นะคะ ใส่น้ำเข้าไป เราก็นวดจนเป็นแบบนี้แล้วนะคะ นี้เราจะพักแป้งไว้สัก10นาทีค่ะ ใช้ผ้าขาวบางค่ะ ชุบน้ำหมาดๆนะคะ แล้วก็คลุม พักแป้งไว้10นาทีค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ นี่ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วางในนี้เลย ขาด แล้วก็ทำไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายาม เราจะทำให้สุกทีละข้าง ทำให้สุกทีละข้าง ใครมีกระทะเทฟลอนก็ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ อันนี้เรียกว่าพิซซ่าตามมีตามเกิด พิซซ่าของเราในวันนี้ เดี๋ยวเราใช้ฝาปิดกันค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ข้างละประมาณ2นาที แล้วก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็กลับด้านนะคะ ให้ใช้ไฟ นี่จะเป็นหอมแขกนะคะ โรยไปนิดหน่อย แต่งหน้านี่หน้าพิซซ่านี่คือแล้วแต่ เราอยากกินอะไรเราก็ใส่เข้าไปนะคะ สามารถใส่ปูอัดใส่อะไรก็ได้ อย่างนี้ค่ะ ต่อไปโปะหน้าด้วยชีสอีกเลย นี่ค่ะ ชีสจุๆเลย ไส้ทะลักมาก บอกเลย ชีสเยอะมาก จากนั้นปิดฝาค่ะ เราจะโรยออริกาโน่เข้าไปนิดหน่อยนะคะเพื่อความหอม เข้าไปเลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากทุกคน อบต่อ ค่ะตอนนี้พิซซ่าของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะชีสละลายแล้วน่าทานมากไหมคะทำง่ายใช่ไหมล่ะคะเดี๋ยว ขอให้ทุกคนลองไปทำดูนะคะแต่ถ้าจะแบบว่าจะเอาง่ายๆสะดวกสะดวกก็จะมีแป้งพิซซ่าสำเร็จรูปอะค่ะขายที่แมคโครแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้